เต้ยลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่น้องนี่ครับ เต้ยลาเรียบร้อยแล้ว เธอสิเก็บของนี่ตอนนี้ตี 5 กับอีก 20 นาที เก็บของ เก็บสิ่งเก็บของ ขึ้นรถขึ้นเรือเลยพี่น้อง เวทีใหญ่ๆ เข้าของอุปกรณ์เสื้อผ้านะครับ ส่วนเฮาสิแล้วได้กับพุ้นนี่ 8 โมงจังสิได้เคลื่อน 8 โมงจังสิล้อจังสิหมุนนะครับ ก็เดินทางไป ไปฮอดอุบลนี่จาก 8 โมงก็นับไปรถใหญ่ คันรถส่วนโตนี่ก็สิเร็วอยู่ แต่นี่ก็มีแต่รถบรรทุกเนาะ ก็นับไปประมาณ 5 ชั่วโมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง เที่ยง บ่ายโมง บ่าย 2 ฮอดเร็วสุดนี่ก็คือบ่าย 2 นะครับ หรือบ่าย 3 อันนี้ไปฮอดแล้วก็ติดตั้งเวทีพุ้นแล้ว 6 โมงแลง ทุ่มหนึ่งก็จังสิได้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าคนงานเฮาหลาย ใจเกินร้อยบ่เคยขาดคนงาน เสียกำลังใจน้องๆนะครับ มื้อยาก มื้อง่าย มื้อเดินทางบ่ไกลก็สำบายนะครับ มื้อเดินทางไกลก็ลำบากแหน่จักหน่อย แต่ก็ต้องรับผิดชอบ ก็ต้องใจเกินร้อยนะฮะ แล้วก็อิหยังก็ละ อากาศก็ร้อนครับ หน้านี่เป็นหน้าร้อนเนาะ หน้าร้อนนี่ก็เสียแฮงหลาย เสียกำลังหลายกว่าหน้าหนาวนะครับ เสียกำลังหลายกว่าอากาศเย็น เอิ้นกันมาลูกมา เดี๋ยวพ่อสิแจกเงิน มาแม่อาจารย์จอด แจกค่าน้ำก่อนเดินทางไกล ให้กำลังใจลูกๆ น้องๆ ใจเกินร้อย เป็นไงมื้อนี้อาการ ผู้ใดร้องมัก เอ็นดีรักมักสาวคู่ ฮะ ผู้ใดร้องหลายคนแถมเป็นไง ใส่หลานต้อย ต้อยละพวงเลย มาเวลาลงมาก่อน เอาบ่ อันนี้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ มันอาจสิซอยบ่ได้หลาย แต่ว่าเฮาก็สิได้ซื้อข้าวกิน ก็สิได้มื้อนึงสำหรับผู้ประหยัดเนาะ มันหลายคน มีหน่อยก็เอาตามหน่อย มีหลายก็เอาตามหลาย เพราะอยู่นี่มีเท่าใดก็แจกพอกันทุกคนนะครับ อันนี้ว่าเดินทางไกลเราก็ได้เที่ยวกัน
เดินทางไกลมาก
คนเนาะ งานมันรับไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนหลายๆ ที่รับผิดชอบซอยหัวหน้า ถ้าละคนคันบ่มีความรับผิดชอบนี่ คันว่าไกลเจ้าของเมื่อยหรือเจ้าของบ่คุ้มนี่ ลาแล้ว อันนี้ถือว่าพวกเฮาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน ปรบมือให้กับตัวเองครับ
เย้
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆฮู้จักอยู่ว่ามันเมื่อยเรื่องอากาศร้อนพร้อมมันเดินทางไกลแต่ว่าจังซี่ล่ะ มื้อง่ายเฮาก็มีมื้อใดมันยากเฮาก็เอามื้อง่ายมาลูบหัวใจไว้เด้อ
ครับ
มื้อง่ายเฮาก็มีเดี๋ยว คอนละละยังอีกประมาณ80คิวติ
แม่นครับ
แม่นบ่
ผ่านมา24กว่าแล้ว
80กว่าคิวเฮาก็สิได้ปิดฤดูกาลแล้วเฮาก็สิเริ่มซ้อมเริ่มหยังเดี๋ยวนี้ฉากแล้วแล้วเด้ฉากแล้วแล้วชุดก็เริ่มตัดแล้วได้4-5ทีมแล้ว
เย่
เฮาต้องรวดเร็ว เปิดวงปีหน้ากับปลายเดือนกันยาคือเก่านะครับ งานยังอยู่80เนี่ยเฮาก็จะลอยล้อเด้อผลงานก็ต้องแน่นคือเก่า ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีคือวงเฮานี่ถือว่าเป็น บ่แม่นย่องใส่หน้ากันดอกอัจฉริยะอยู่เรื่องมันมีการเปลี่ยนแปลงดูเนาะมีไลฟ์สดที่นั่นนี่แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำให้มันผ่านมาได้ด้วยดี คนก็ได้ย่องอยู่คนก็ได้ย่องเฮาก็ได้เครดิตพร้อมเครดิตมองไหนวะติเครดิตมองว่างานปีหน้าเดี๋ยวนี้180กว่างานแล้วแหม่
เย้
มือนะแหม่ แสดงว่าเฮาก็มีฝีมือพอสมควรเลยบ่อาจารย์
แม่นครับ
บ่ตกเนาะ เพื่อที่ไอ้บ้านล่ะแม่นงานหนึ่งงานเดียวทุกงานสำคัญหมดทุกๆคนก็สำคัญหมดบ่ให้ขาดบ่ให้เฮาเฮ็ดเล่นออกไปหน้าเวทีทุกอย่างคือการแสดงนะครับหน้าตาท่าทางมันเป็นการแสดงเหมือนเฮาอย่าไปเล่นไปหัวเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับกับ มื้ออื่นก็บ่ไกลแล้วนะเนาะแม่นบ่
แม่นครับศรีสะเกษ
เออมื้ออื่นบ่ไกลแล้วมื้อนี้ก็บ่มีหยังมาเป็นกำลังใจทุกคนนอกจากเงินพี่น้องอะทุกๆคนกับแท่งเอาประหยัดใส่เอาข้างไก่สิปิดวงแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แม่มาแจก เอาทำเวลาเด้อเฮามื้อนี้
บ่ไกลดอก
เราก็ทำเวลาเดินทางไม่ไกลค่ะ
404กิโล404กิโล
เดินทางปลอดภัย
หัวหน้าแห่ง
ทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะคะ
สู้ๆครับทุกคนหัวหน้าแห่งเมื่อยก็เฮาดอก ปัญญาพรเอาเพิ่มแน่เด้อ